Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass go. Like
สมาคมส่งเสริมการค้าอาเซียน ได้ทำพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ประกอบการอาเซียนดีเด่น ของคุณสุปรียา ภู่วุฒิกุล ประธานบริหารองค์กรบริษัท ลองเดอเซ่ จำกัด ผลิตภัณฑ์ Me love collagen ที่งานนี้บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าใคร จะเป็นยังไงนั้นไปฟังเธอกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๊กสุปิยานะคะ มาในนามบริษัทลองเดเซ่นะคะ ก็วันนี้นะคะยินดีแล้วก็ภูมิใจกับรางวัลนะคะ เป็นอย่างยิ่งเนาะ เพราะว่าได้รับรางวัลระดับอาเซียนเลยนะคะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะ ผลิตสินค้าเกี่ยวกับแบรนด์ Me love collagen นะคะคือกินแล้วขาวสวยใสนะคะ คือตอนนี้นะคะ ณ เวลานี้นะคะ เรากำลังนะคะจะขยายนะคะไปทั่วประเทศรวมถึงในแถบอาเซียนทั้งหมดนะคะ เรากำลังจะขยายแล้วก็บริษัทเรากำลังจะเติบโตค่ะ คือเครื่องหมายนะคะ รางวัลวันนี้นะคะ เป็นเครื่องการันตีนะคะ ว่าบริษัทเรานะคะของดีของจริงแล้วก็แน่จริงค่ะ สินค้าก็ดีจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยากไหมคะในการเจาะตลาดอาเซียนช่วงนี้
อะไรนะคะ
ยากไหมคะในการเจาะตลาดอาเซียนช่วงนี้อืม
อ๋อในการจัดตลาดอาเซียนไม่ยากค่ะเพราะว่าเราเน้นใช้สินค้าในการนะคะ
อืม
เปิดตลาดเพราะว่าสินค้าเรากินแล้วเห็นผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมอาเซียนตอบรับยังไงบ้างกับคอลลาเจนของเราที่แบบว่า
ใช่ อาเซียนนะคะที่ตอบรับนะคะ
อืม
คือวันนี้พอมีคนกินแล้วเห็นผล feedback จะกลับมาเองค่ะ จะกลับมาหาที่บริษัทของเราเองเลย
อืม อื
ใช่ค่ะ
มลูกค้าเขาติดตามยังไงบ้างหมายถึงว่าเวลาของเราอย่างเงี้ยเขาชื่นชมยังไงบ้างคะ
อ่า ส่วนใหญ่สื่อนะคะที่เราใช้เราจะมีสื่อโซเชียลนะคะ
อืม
สื่อออนไลน์ทั้ง Facebook ไอ จี Instagram ซึ่งตัวแทนจำหน่ายทั้งหมดของบริษัทเราอะค่ะ เราใช้สื่อออนไลน์ทั้งหมดทำให้การตลาดไปไวแล้วก็ไปเร็วมากค่ะ
อืมแต่จะมีไปอีเวนท์ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมเอ่ย
อ่ามีแน่นอนค่ะ
อะไรคะที่กลุ่มตอนนี้
ในอีเวนต์ต่างประเทศนะ ณ วันนี้นะคะ เรามีขยายตลาดนะคะ ไปลาวนะคะ ไปกัมพูชานะคะ
อืม อืม
ไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วมีกำลังมีไปพม่าด้วยค่ะณเวลานี้
ไปจัดยังไงบ้างคะสำหรับอีเวนท์ที่เราไปจัด
ตอนนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายเข้าไป แล้วก็เราจะเราจะหาตัวแทนจำหน่ายแต่ละประเทศที่นั่นเลย ที่ปักหลักอยู่ที่นั่นเลย
อื
ใช่ค่ะ
มให้ฝากหน่อยครับว่าสินค้าเราจำหน่ายยังไงช่องทางไหนอะไรยังไง
โอเคนะคะ ก็สินค้าของเรานะคะ แบรนด์ Me love collagen นะคะ เราจะมีตัวแทนจำหน่าย ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทนะคะ แล้วก็เราจะจำหน่ายจำหน่ายแบบช่องทางออนไลน์ทั้งหมด ตอนนี้เรากำลังตีสื่อตีกระแสทั้งหมดทางออนไลน์เลยค่ะ เราเน้น worldwide ค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ